คนเดียว ตอนที่มันที่ระดับ ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศว่าห้ามกินไข่เกินเท่านั้นเท่านี้แล้วเราจะเป็นคอเลสเตอรอลสูง อาจารย์ก็ไม่เคยสนใจกินข้าวแกงไข่พะโล้ตลอดเลย แล้วก็เพิ่งเจอเนี่ยพี่ดำริกินไข่พะโล้เก่งมาก อ่ะเชิญพี่ไก่เลยค่ะ
ท่านบอกว่าท่านทานไข่พะโล้ทุกวัน คุณน้ำพริกเป็นผู้ที่ ในในฐานะของการเป็นเชฟก็ทำอาหารมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ไม่นับเฉพาะกินก็ สี่สิบห้าสิบ ปีเนาะตั้งแต่เกิดมา อ่า เห็นวิสัยทัศน์เรื่องไข่พะโล้จากท่านค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะ อ่าไข่พะโล้ไทยวันนี้ร้านข้าวแกงส่วนใหญ่จะขายไข่พะโล้ไทย นะคะ รสชาติของไข่พะโล้ไทยที่ดี
อืม
อันดับแรกนะคะท่านนริบอกว่าซึ่งเชฟเห็นด้วยทุกประการ เมื่อเราเมื่อเราตักขึ้นมาทันทีที่ช้อนมาใกล้จมูกเราจะได้กลิ่นสามเกลอเป็นอันดับแรก ความหอมมาก่อน นะคะเมื่อเราชิมเราจะได้รสหวานและเค็มซึ่งมันจะต้องกอดกันมา มันไม่ใช่หวาน วันนี้ ท่านดำริแล้วเชฟก็รู้สึกว่าเราได้ไข่พะโล้ชาววัง เยอะมากค่ะ
วังไหนคะ
วังขนายค่ะ
วังขนาย